ดิน ทรัพยากรหลักสำหรับการเพาะปลูก ถ้าดินพร้อมผลผลิตจะดี เกษตรกรก็มีความสุข เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของดินสำหรับการเพาะปลูก เราจึงทำการศึกษา ค้นคว้า และวิจัย โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ จนได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น Ultrasoil Bio จุลินทรีย์พืชสูตรเข้มข้นสำหรับปรับสภาพดินเพื่อให้พร้อมต่อการเพาะปลูก เป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์พิเศษ ผ่านการพัฒนาสายพันธุ์ให้แข็งแรง ทนทาน ช่วยย่อยสลายสารอาหารที่มีอยู่ในดินตามธรรมชาติ เพื่อให้พืชดูดซึมสารอาหารได้เร็วและเต็มประสิทธิภาพ สามารถใช้ได้กับดินทุกประเภท วิธีใช้ สำหรับพืชยืนต้น หนึ่ง ซอง ใช้ได้ ห้า ไร่ โดยการนำ Ultrasoil Bio หนึ่ง ซอง ผสมกากน้ำตาล หนึ่ง กิโลกรัม ละลายน้ำ สองร้อย ลิตร ทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมง แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณพื้นดินและโคนต้น สำหรับพืชล้มลุก หนึ่ง ซอง ใช้ได้ สามสิบถึงห้าสิบ ไร่ โดยการนำ Ultrasoil Bio หนึ่ง ซอง ผสมกากน้ำตาล หนึ่ง กิโลกรัม ละลายน้ำ หกร้อยถึงหนึ่งพัน ลิตร ทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมง แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณพื้นดินและโคนต้น เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ควรฉีดพ่นซ้ำทุก สิบห้า วัน Ultrasoil Bio ช่วยให้ผลลัพธ์มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เพราะจุลินทรีย์ช่วยให้พืชดูดซึมสารอาหารจากดินได้เร็ว และเต็มประสิทธิภาพ ทำให้พืชแข็งแรง โตไว เสียหายน้อย Ultrasoil Bio ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะพืชแข็งแรง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงเพิ่มระหว่างเพาะปลูกก็ลดลง Ultrasoil Bio คุ้มค่า เพราะหนึ่งซองใช้ได้มากสุดถึง ห้าสิบ ไร่ Ultrasoil Bio ใช้ง่าย เพียงแค่ละลายน้ำแล้วฉีดพ่น Ultrasoil Bio ปลอดภัย เพราะจุลินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม Ultrasoil Bio นวัตกรรมใหม่ของวงการเกษตร ที่ช่วยสร้างความสมดุลให้กับผืนดิน คงสภาพความสมบูรณ์ของสารอาหาร ให้ดินพร้อมสำหรับการเพาะปลูก เพื่อผลผลิตที่น่าพอใจ เกษตรกรอยู่ได้อย่างมีความสุข Ultrasoil Bio ดินพร้อม ผลผลิตดี มีกำไร Ultrasoil Bio